ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jomyut Voice Manga อัจฉริยะ ผู้มีชีวิตจำกัด ตอนที่ 58 นั่น อ๋อ น่าจะประมาณ5 วิ ก่อนตกสระน้ำ ประมาณ7 จังสินะ
ขอบใจนะ นี่นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ไปกันเถอะ พวกเราต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุด
เออเออ
พวกมันกำลังขึ้นมา จากทางใต้
อะ
งั้นก็ไปตามทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เราจะตามแนวน้ำไป
เออ มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ
มันอยู่นั่นฆ่ามัน เฮ้อ เราไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ต้องไปทางทะเลสาบ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ฆ่ามันให้หมด ดูเหมือนว่าพวกเขา กำลังยุ่งอยู่กับการสั่งหารดาวรุ่งอยู่เลย มันทำให้ข้ารู้สึกผิดนิดหน่อยฮะ
รู้สึกผิดทำไม นายไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย เจ้าพวกลัทธิเปลวเพลิงโลหิตต่างหากล่ะที่เป็นคนทำ
ลัทธิเปลวเพลิงโลหิต ข้าจะบดขยี้หัวกะโหลกพวกมัน ทุกครั้งที่เจอ อยู่นั่น ฮะ หา สภาพอะไรกันนะ ดูเหมือนกับ อย่างกับผ่านนรกมาเลยนั่นน่ะ ด้วยความโกลาหลขนาดนี้ บ้านหลัก จะต้องเคลื่อนไหวแน่นอน นำกุง จะต้อง เคลื่อนไหวแน่ และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ข้าจะหาโอสถหายาก มาให้เจ้าก็แล้วกัน โทษทีนะ
พี่
เหอ
ไอ้สารเลวชั้นต่ำ แกมันทำอะไรกันแน่ เห็นได้ชัดๆเลยนะ ว่าเจ้าพวกนั้นน่ะ ตามพวกแกมา แค่ดูจากบทสนทนาก็รู้แล้วนี่ พวกแกนี่มัน ช่างเป็นตัวหายนะชะมัด แล้วยังคิดจะตาม พวกเรามาอีกงั้นเหรอ ที่นี่นะ ไม่มีที่สำหรับนายหรอกนะ ไม่คิด จะตอบฉันบ้างเลยหรือไง คิดว่าฉัน เป็นไอ้โง่งั้นสินะ
อืม
พวกเขาทั้งหมดนะ ล้วนเป็นคน มาจากกลุ่มขุนนางใหญ่ทั้งนั้น ส่วนพวกที่มาจากนิกายเล็กๆนะ ล้วนตายกันไปหมดแล้ว ฮะ ไม่ต้องทำมาเป็นอวดดีหรอกนะ แค่ดูสภาพของแก ฉันก็รู้แล้วล่ะ แกน่ะ ได้รับบาดเจ็บภายใน อย่างรุนแรงเลยนี่ แล้วคิดงั้นเหรอ ว่าแกยังโอ้อวดได้อยู่น่ะ ฮะ น่าสมเพชชะมัด ด้วยสภาพแบบนั้นน่ะ แม้แต่ข้า แกก็ยังเอาชนะไม่ได้เลยมั้ง หน่อยอีนี่
อืม แสดงว่าที่เธอทำแบบนั้น เพราะต้องการให้น้องสาวฉัน เพราะต้องการให้ยอนฮวาซอง เป็นเหยื่อล่องั้นสินะ อืม อืม เออ เออ
แกบอกว่าฉันใช้เธอเป็นเหยื่อล่ออย่างนั้นเหรอ ฮะ แกเห็นหรือยังไง หรือว่าแกมีตาทิพย์งั้นเหรอ เออเออ นี่สำนักผู้แสวงหาความจริง คิดจะใส่ร้ายคนอื่นอย่างนั้นเหรอเออช่างเด็กน้อยเสียจริง ฮะ แต่ก็ไม่แปลกหรอกมั้ง เพราะแกมันเป็น ไอ้ลูกหมาขี้เลือนนี่หว่า แล้วก็นะ ไม่เหมือนข้าหรอก แกน่ะมัน ไม่มีรากฐาน จำใส่กะโหลกของแกเอาไว้ซะ ไอ้ลูกหมา
เออ พูดถึง พวกเลือดผสม นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนมีการศึกษา จะพูดกันไม่ใช่หรือยังไง
ฮะ นี่แก ว่ายังไงนะ
ที่บ้านของแก สอนมารยาทกันมาแบบนี้งั้นสินะ คิดว่าตระกูลฮวางโบ จะเป็นตระกูลที่มีเกียรติยศสักหน่อย แต่ว่านี่มันอะไรกัน ที่บอกว่าเป็นตระกูลขุนนาง แค่ล้อเล่นกันงั้นสินะ ฮึ หมาจรจัดแถวบ้านข้า ยังมีมารยาทกว่าแกเลยจะบอกให้
นี่ หน่อย ไอ้เจ้าเด็กเหลือขอ นี่แก กล้าดียังไง
พวกเขาบอกว่า อาหารของมณฑลชางดงนั้นเค็ม ด้วยสภาพใบหน้ากิริยาการพูดของแก มันทำให้รสชาติอาหาร จืดมากเลยว่ะอีนี่ ทั้งที่มีพยานเห็นการกระทำของแก แต่นี่แกยังทำตัว หน้าไม่อายอยู่ได้เนี่ยนะ เน่าสมเพชวะ นี่ข้าไม่เคยคิดเลยนะเนี่ย ว่าจะมีคนโง่เขลาไร้ปัญญา อย่างฮวางโบมยอนลิน อยู่ในตระกูลนักรบแห่งชางดงด้วยนะ ว่าแล้วเชียว โอ้ ดูท่าข้า คงจะพูดไม่ผิดสินนะ ยี อะ โอ้ ฮะ เนอะ ในยุทธภพนะ ไม่มีความเป็นกลางหรอกนะจะบอกไว้ให้ เจ้านะ ไม่รู้ความจริงอะไรเลยงั้นสินะ พวกเรา ชาวยุทธภพนะ ต้องยืนข้าง คนที่มีหลักฐานนะ
เหล่าผู้ทรงพลังบางคนบอกไว้ว่าเมื่ออยู่นอกสำนัก การจะพบ คุณธรรมที่แท้จริงนั้น เป็นเรื่องยาก แต่ข้าเองก็เคยได้ยินมาว่า ยังมีบางคน ที่พร้อมทำดีอย่างชอบธรรม อยู่เสมอ มังกรเปลวเพลิงเกียจคร้าน ยังไงก็ถูกกำหนดให้ตายอยู่แล้ว ดังนั้น การเข้าข้างใหญ่นี่ น่าจะมีประโยชน์ ต่อภารกิจ มากกว่าล่ะนะ
โยสวัสดีครับทุกคน คือว่าตอนนี้ผมไม่รู้นะว่า <laughs> ภาพมันจะเป็นแบบไหน เพราะว่า คือตอน render ในแอป DaVinci มันเป็นแบบ มันเหลือ cap ด้านบนอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ แต่พอ นั่นแหละจะไปไม่ถูกเหมือนกัน ก็น่าจะเป็น 16:9 ปกตินะ แล้วก็โทษทีที่มาช้านะ เพราะว่า <laughs> รอเขาลงอยู่ ไอของอังกฤษที่ลงก็ ปกติที่ใช้ในการแปลประจำมัน โอ้โหลายน้ำโคตรพ่อโคตรแม่อภิมหาเยอะเลยอ่ะ มันแบบ มันผมรีบลงให้แล้วนะสำหรับใครที่รออยู่สำหรับ เรื่องผีเนาะก็ นั่นแหละ คืออยากลองทำดูนั่นแหละ จะพากเป็นแบบว่าเสียงปกติหรือพากเป็นแบบ ไอ้ไม้เดินเข้าไปในป่า <laughs> อะไรอย่างนี้ดี คือนะอยากทำนะ อยากทำด้วย <laughs> ขอบคุณที่คนที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับโทษทีพูดไม่ค่อยชัดรอบที่1,900,000ก็ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ ไปละบาย